สวัสดีครับพ่อผมตั้มนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงตัวกองทุนจีนนะครับผมหลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับ ผมก็บอกว่าทุกวิกฤตอ่ะมันจะเป็นโอกาสที่ทำให้เราเข้าซื้อได้นะครับผมทีนี้ผมก็เลยมาดูเกี่ยวกับตัวกองทุนจีนนะครับผมว่าตัวไหนมั่งที่มันน่าสนใจนะครับผมพอดีผมก็ เลื่อนมาเจอกับตัวข้อความของจากเพจของคุณอีกนะครับผมก็บอกว่าหุ้นเอเชียบวกยกแผงหลังจากที่จีนประกาศใช้มาตรการการเงินกระตุ้นเศรษฐกิจ ในเวลาที่เหมาะสมนะครับเพราะความเสี่ยงในจีนและโลกหนักกว่าที่คิดนะครับผมจะเห็นว่า จีนเขามีวิธีที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับผมเพราะว่าจีนเป็นประเทศใหญ่นะครับฉะนั้น ผมบอกแล้วว่ากองทุนจีนไม่ตายง่ายๆนะครับผมทีนี้ถ้าเรามาดูในส่วนของวันนี้นะครับผมในตัวดัชนีตัวของห่างเซ็งนะครับผมเซี่ยงไฮ้นะครับผมเซี่ยงไฮ้นะครับจะเห็นว่ามันขึ้นนะมันบวกนะมันบวกนะครับผม หรือ เราจะมาดูในฝั่งของที่เป็นตัวอื่นบ้างนะครับผมอย่างเอเชียก็ขึ้นหมดนะอย่างตัวเซี่ยงไฮ้ก็ขึ้นเหมือนกันนะครับผม ขึ้นเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ถ้าดูย้อนหลังในตัวของ6เดือนนะครับจะเห็นว่า เขาเริ่ม หัวเริ่มขึ้นแล้วนะหัวเริ่มขึ้นแล้วนะครับหัวเริ่มขึ้นแล้ว มันน่าจะเป็นจังหวะที่ เราน่าจะซื้อได้นะครับผมทีนี้ ผมก็ search YouTube นะครับผมก็เจอกับตัวของคลิปของพี่เปียกนะครับพี่เปียกนะครับผม แมงเม่าสารานนะครับเขาคุยเรื่องกองทุนนะครับกองทุนของจีนนะครับมี 4-5 กองเนี้ย ผมก็คิดว่า เป็นคลิปที่ดีนะแล้วผมจะมาเล่าต่อว่าเขาคุยอะไรกันนะครับผมโดยที่เขาเล่าว่าตัวกองทุนจีนที่เขาเล่าเนี่ยมันจะเป็น passive fund นะครับผมในตัวของ A share นะ ซึ่งเขาคัดมา 5 ตัวเนี้ย แล้วก็ไปลงทุนในกองทุนจีนนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมโดยที่ ผมจะทำการย่อยนะครับว่าตัว 5 กองทุนนี้ มันไปลงทุนในกองทุนแม่ตัวไหนนะครับแล้วก็ในกองทุนแม่ตัวนั้นน่ะ มันมีบริษัทไหนมั่งนะครับ1 2 3 4เดี๋ยวเราจะไปดูไส้ในกันนะครับผมแล้วก็ จะมาเล่าถึงว่ากองทุนเนี้ย ใช้เงินกี่บาทในการลงทุนนะครับซื้อครั้งแรกกี่บาทนะครับผมแล้วก็ซื้อครั้งต่อไปกี่บาทแล้วก็จะมาพูดถึงว่า ค่าฟรีแล้วก็ ผลดำเนินการในรอบ6เดือนเนี่ย มันมีอะไรมั่งนะครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมคลิปนี้ก็ จะมีความเห็นส่วนตัวผมพอสมควรนะครับผมสามารถคอมเมนต์ไม่ได้นะครับว่าชอบไม่ชอบยังไงแล้วก็เนื้อหาส่วนใหญ่ก็จะมาจากคลิปพี่เขาแล้วก็ พาไปดูกราฟนิดหน่อยนะครับผมโอเคเราไปดูกันดีกว่านะครับ ปุ๊บนะครับ โดยที่ ในตัว5กองทุนนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอขยายก่อนนะ สื่อจะเล็กไปหน่อย โอเคนะครับ ก็จะมีทั้งหมด6กองนะครับผม จะมีตัวของ K-Bank นะครับกองทุน One SCB 2 กองแล้วก็ tiscoch นะครับแล้วก็มี Asia Plus นะครับผม โดยตัวของ5กองนี้นะครับผมเขาจะไปลงทุนในตัวหังเสง H Share Index ETF นะครับ แล้วก็จะมีกองหนึ่งที่เป็นหังเสง Index ETF นะครับผม ส่วนแรกเราจะไปดูกองทุนแม่กันก่อนนะครับก็คือตัวหังเสง H Share ETF นะครับ ว่าเขาลงทุนยังไงบ้างนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ เราจะเห็นว่าราคาของตัว H share เนี่ยอยู่ที่74 บาท74ฮ่องกงนะครับดอลลาร์ฮ่องกงนะดอลลาร์ฮ่องกงนะครับผม ถ้าเราอยากจะดูชาร์ตดูได้ไหมนะครับผม โอเคขอรอบ6 เดือนนะครับ จะเห็นว่ากราฟนะครับกราฟจะเป็นทรงเดียวกันกับตัวของตลาดหุ้นเลยเพราะว่า เขาเป็นกองทุน ที่ล้อกับตัวดัชนีนะครับผม โดยกองทุนนี้ ต้องบอกก่อนว่าเป็นกองทุน passive ก็คือว่ามันจะพยายามล้อไปกับตัวดัชนีนะครับผมจะไม่พยายามชนะตลาดนะ แล้วตอนนี้ก็ดูว่ารอบ6 เดือนก็คือ หัวขึ้นแล้วนะหัวขึ้น ทีนี้กองทุนนี้นะครับลงทุนในส่วนไหนมั่งนะครับก็ สัดส่วนก็ จะเป็นในส่วนของ แบงค์นะครับ China Bank นะครับผม มีอาลีบาบานะครับมีเหมยถัวนะครับก็คือเหมยถัวจะเป็นแอป สั่งอาหารเจ้าใหญ่ของจีนนะครับคล้ายๆกับ Grab Food หรือ Food Panda นะครับก็จะมี Tencent นะครับผมแล้วก็ผิงอัน Insurance ก็คือบริษัท ประกันชีวิตที่มีเจ้าสัว CP เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบงค์นะแล้วก็ China Mobile นะครับ ส่วนมากจะในกลุ่มของการเงินนะ Financial นะครับ Financial นะ แล้วก็มีตัวของ Xiaomi นะครับ ถ้าเลื่อนไปดูนะ เขาก็จะแบ่งเป็นว่านะครับผมก็ มีเทคโนโลยีนะครับผม 32% นะครับ Finance 29% นะครับ Commodity นะครับ 29 ลดหลั่นลงไปนะครับผม โดยนิยามการลงทุนของเขาคือว่าลงทุนในผลตอบแทนฮั่งเส็งดัชนีนะครับผมแล้วก็ เป็นตัวแทนของหุ้นจีนที่ list อยู่ในตลาดฮ่องกงนะครับ มีขนาดใหญ่และสภาพคล่องสูง 50 ตัวนะครับ ประมาณนี้นะ 50 ตัวนะครับผม อันนี้นะครับ ทีนี้นะครับ ในกองทุนเนี้ยนะครับ มันมี การเข้าซื้อยังไงมั่งนะครับผมทีนี้ ผมจะไล่ตั้งแต่ตัวของ kf-china ก่อนนะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยครับ kf-china นะครับ ขออนุญาตใช้ตัวของเว็บ Magic นะครับผม รอแป๊บหนึ่งเน็ตผมช้าหน่อย โอเค ขออนุญาต search เร็วกันนะครับ search เลย search ได้ไหมนะครับ ก็จะเป็น kf-china เนาะ ขึ้นหรือเปล่า ทำไมไม่ขึ้น kf-china นะครับขึ้นมาแล้วนะครับ kf-china นะครับ kf-china นะครับผมก็ เงินซื้อครั้งแรกอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับซื้อครั้งต่อไปอยู่ที่ 2,000 บาทนะกองทุนนี้ไม่จ่ายปันผลนะครับกองทุนนี้ไม่จ่ายปันผลนะ ไม่จ่ายปันผล โดยที่กองทุนนี้นะครับ 2,000 บาทนะ 2,000 บาทนะ อัตราแลกเปลี่ยนนะครับ ระหว่างหยวนกับเงินบาทนะครับผมเขาป้องกันหรือเปล่าอันนี้แล้วแต่ผู้จัดการกองทุนนะในการ พิจารณานะครับผม ค่าธรรมเนียมในการซื้อนะครับอยู่ที่ 0.4% นะครับผม แล้วก็ total ratio นะครับก็คือค่าธรรมเนียมที่เขาเก็บเราอ่ะทั้งปีนะครับผมก็อยู่ที่ 1% นะ แล้วก็การซื้อการขายหลังจากที่เราขายเนี่ย3 วันถึงจะได้เงินคืนนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นผลประกอบการรอบ 6 เดือนนะครับ1 ปีนะครับตอนนี้ก็คือติดลบ 13% 1 ปีติดลบ 30% นะครับ3 ปีก็ติดลบ 3% ซึ่ง จะมีคำถามว่ามันติดลบอยู่เนี่ยทำไมบอกมาบอกให้ซื้อก็คือว่ามันกำลังจะโงหัวขึ้นนะครับผมฉะนั้น เราก็ทยอยซื้อตั้งแต่ตอนนี้นะครับผมหาจังหวะเข้าจะดีกว่านะครับผมโอเคต่อไปจะเป็นตัวของ one-china นะ one-china ของตัวกองทุนวันนะครับผม โอเค one-china นะครับ กองทุนนี้ไม่ปันผลนะครับ one-china นะครับผมซื้อครั้งแรกใช้เงิน 5,000 บาทนะ ซื้อครั้งต่อไปใช้เงิน 5,000 บาทเหมือนกันนะครับแสดงว่าถ้าคุณจะซื้อกองทุนนี้ คุณต้องมีเงินไม่ต่ำกว่า 5,000 บาทในการซื้อแต่ละครั้งนะครับผมทีนี้ ค่าธรรมเนียมหรือยังไงนะครับผมไม่ปันผลนะครับผม อัตราแลกเปลี่ยนป้องกันหรือเปล่าอันนี้แล้วแต่ผู้จัดการกองทุนนะครับผม Transfer fee นะครับผมก็คือ 0.25% นะ ทั้งซื้อทั้งขายนะครับผมทั้งซื้อทั้งขายนะ แล้วก็ ทั้งปีหรือว่า total ratio เขาเก็บเท่าไหร่อยู่ที่ 1.75% นะครับผมทีนี้ หลังจากที่ขายกี่วันได้เงินก็คือ3วันนะ3วันบวกลบนะครับผม ผลดำเนินการ6เดือนนะครับลบ 44% 1 ปีลบ 30% นะครับ3ปีอยู่ที่ 13% นะครับผม ตัวต่อไปจะเป็น SCB นะครับผม scbcce นะครับผม ดูซิว่าเป็นยังไง SCB นะครับ ผมขอลบตัวนี้ก่อนนะ SCB นะครับโอเค โอเคนะครับ SCB นะ อันนี้จะเป็นแนวสะสมทรัพย์นะครับผม การซื้อนะครับ SCB 1,000 บาทนะ 1,000 บาทนะครับผมแล้วก็ ครั้งต่อไปก็ 1,000 บาทแสดงว่าคุณต้องใช้เงินในการลงทุนแต่ละครั้งไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทนะ ทีนี้ SCB จะเหมือนกันนะเงินขั้นต่ำนะครับฉะนั้นทั้งสองกองนี้ก็คือเริ่มต้นที่ 1,000 บาทเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะดู2กองนี้ควบไปเลยนะ ก็คือไม่จ่ายปันผลแล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนก็คืออันนี้ scbce นะครับผม ไม่ป้องกันนะครับก็คือปล่อยตามสภาพตลาดนะครับผมแล้วก็ตัวของ ฟรีนะครับการซื้อขายนะครับก็คือ 0.5% นะครับผม ตัวนี้นะครับ ก็คือซื้อเก็บเราขายไม่เก็บเรานะครับผมทั้งปีนะครับผมก็คืออยู่ที่ 1.13% นะทีนี้ ขายกี่วันได้ก็คือ2วันได้นะครับผม6เดือนผลดำเนินการ6เดือนย้อนหลังนะครับอยู่ที่ 15% นะครับผม1ปีอยู่ที่ 27% นะ ติดลบหมดนะติดลบทุกกองทุนติดลบหมดนะครับก็คือ3ปีก็คือ ติดลบ 10% นะ ตัวนี้นะครับผมความแตกต่างของ scbceh ก็คือว่า อันนี้นะครับอัตราแลกเปลี่ยนจะมีการป้องกันนะจะมีการป้องกันนะครับผมแล้วก็ค่าธรรมเนียมก็คือ 0.05% นะครับในการซื้อการขายนะ รู้สึกว่าซื้อเสียขายไม่เสียนะ แล้วก็ total ratio นะครับก็อยู่ที่ 1.12% นะแล้วก็หลังจากขายกี่วันได้ก็คือ2วันได้นะครับผม ผลดำเนินงาน6เดือนก็อยู่ที่ลบ 14% นะครับผม1ปีลบ 31% นะครับ3ปี ลบ 12% นะครับผม ต่อไปเดี๋ยวจะดูตัว Tisco ให้นะครับ Tisco ใช้เงินกี่บาทนะครับ ปึ๊บ Tisco นะครับ Tisco ทำไมไม่ขึ้น เดี๋ยวนะครับผมขอ นี่ก่อนนะครับ Tisco นะครับ เดี๋ยวนะขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ Tisco โอเค อ๋อ Tisco มันจะเป็นตัว SS มีตัว ลดหย่อนภาษีด้วยนะครับผมรู้สึก RMF ด้วยนะ Tisco RMF นะ โอเค เราดูตัว Tisco ก็เหมือนกันนะครับก็ใช้เงิน 1,000 บาทนะในการซื้อนะครับซื้อครั้งแรกแล้วก็คือซื้อครั้งต่อไปนะครับ Tisco นะครับ ทีนี้ตัว Tisco นะครับป้องกันอัตราแลกเปลี่ยนหรือเปล่า อยู่ที่ดุลพินิจของผู้จัดการกองทุนนะครับผมแล้วก็การซื้อขายอยู่เก็บที่ 1% นะ แล้วก็ทั้งปีเก็บอยู่ที่ 1.30% นะครับผมส่วนการซื้อนะครับผมก็จะบวก5วันนะครับผมอาจจะนานหน่อยนะครับแล้วก็ผลดำเนินการย้อนหลัง6เดือนนะครับผมก็อยู่ที่ 15% ลบ 15% นะแล้วก็1ปีอยู่ที่ลบ 32% 3ปีอยู่ที่ลบ 13% นะครับผม ถ้าเราดูแล้วเนี่ย ก็ ผลดำเนินงานก็ไล่เลี่ยกันนะครับไล่เลี่ยกัน ถ้าอย่างเงี้ย ผมก็จะบอกว่า ให้ดูที่ตัวของค่าธรรมเนียมแล้วกันว่า ตัวไหนถูกคุณก็ซื้อตัวนั้นนะครับผมซื้อตัวนั้นแล้วกัน ต่อไปเราจะดูตัวของ Asia Plus นะครับตัว Asia Plus นี่จะไปลงทุนในตัวของฮั่งเส็ง Index นะครับตัวนี้นะฮั่งเส็ง Index ตัวนี้นะครับผม ขอ search หน่อยซิว่า ฮั่งเส็ง Index นะครับผมว่า จะเจอหรือเปล่าผมขออนุญาต search แป๊บหนึ่งนะฮั่งเส็งนะครับ ฮั่งเส็งนะครับ เส็ง ไม่ใช่เดี๋ยวขอ เสง Index ETF เลยนะครับ โอเคฮั่งเส็งนะครับผม ถ้าใครอยาก search ก็ search ได้นะครับเป็นเรื่องปกติเพราะว่าข้อมูลก็มีอยู่ใน ตัวของอันนี้อยู่แล้วนะครับผม ทีนี้เราจะมาดูกันว่า เขาลงทุนในส่วนไหนมั่งนะครับผมเลื่อนลงมานะครับก็จะเป็นตัว HSBC กลุ่มแบงค์นะครับมี AA นะครับผมแล้วก็มี Tencent Alibaba เหมยถวนนะครับแล้วก็ China Bank นะครับฮ่องกง Exchange นะครับ Insurance ก็จะคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกับตัวนี้ ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแต่ว่าเขาจะมีวิธีนับที่แตกต่างกันนะครับผมก็ คอนเซปต์เขาคือว่าลงทุนเพื่อได้ผลตอบแทนดัชนี ฮั่งเส็ง Index HSI นะครับผมเป็นตัวแทนหุ้นที่มีขนาดใหญ่และมีสภาพคล่อง สูงที่ list อยู่ในตลาดฮ่องกงนะครับผม ก็จะเป็น แตกต่างกับ2กองทุนนี้ก็คือว่าอันเนี้ยจะลงทุนในตัวของ Finance นะเยอะกว่านะครับ 30% นะครับ เทคโนโลยี 24% นะครับแล้วก็ Consumer นะครับ 9% นะครับผม ก็จะลดหลั่นลงไปนะลดหลั่นลงไป โดยในตัวของ Asia Plus เนี่ยนะครับผม ขอดูหน่อยซิว่า Asia Plus นี่ ใช้เงินเท่าไหร่ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะใช้เงิน1,000นี่แหละ1,000นะ1,000นะครับ อ๋อใช่ครับใช้เงิน1,000จริงๆด้วยนะ ใช้เงิน1,000นะครับครั้งแรกซื้อ1,000ครั้งที่2ก็ใช้1,000เหมือนกันนะครับผม ทีนี้ ไม่ปันผลนะแล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนก็อยู่ที่ผู้จัดการกองทุนนะครับผม การซื้อก็คืออยู่ที่ 0.25% นะครับผมเก็บทั้งปีเก็บอยู่ที่ 1.72% นะครับผม หลังจากขายแล้ว 3 วันถึงจะได้เงินนะแล้วก็ผลดำเนินงาน 6 เดือนก็อยู่ที่ลบ 10% นะครับผม1 ปีอยู่ที่ลบ 23% 3 ปีอยู่ที่ลบ 9% นะครับถ้าจะดูกันจริงๆเนี่ย รู้สึกว่าตัว SP เนี่ย ของเอเชียพลัสเนี่ย ผลดำเนินงานเนี่ยดีที่สุดนะครับเพราะลบแค่ 10% นะลบแค่ 10% แต่ถ้าคุณจะถือยาวๆนะครับแล้วก็มองว่า ค่าธรรมเนียมถูกสุดนะครับผม ก็คงเป็นตัวของตัวK-Bank อ่ะ K China ครับ K China ตัวนี้พอเก็บแค่ 1% นะครับ 0.1% นะครับ ก็ จะบอกว่า ก็ให้เลือกเอาแล้วกันว่า ชอบตัวไหนนะครับเพราะว่า ถ้า ดูในตัวของ Trading View อ่ะก็จะเห็นว่า กราฟหลังจากที่มันลงไปเยอะๆๆแล้วเนี่ยตอนนี้มันเริ่มตั้งตัวได้นะครับมันเริ่มตั้งตัวได้แล้วก็มีไซด์เวย์นิดหน่อย ซึ่งอย่างเงี้ย เราควรจะหาจังหวะเข้าได้นะครับผมหาจังหวะเข้าได้นะ โอเคครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ ผมว่ามองว่าจีนน่ะเริ่มที่จะฟื้นแล้วล่ะเพราะว่า จีนเขาดูว่าตอนนี้มันเกิดทั้งสงครามมั่งแล้วก็โรคระบาด เขาคงต้องกระตุ้นมากขึ้นพอกระตุ้นน่ะ พวกกฎระเบียบต่างๆที่เคยเคร่งตอนอยู่กับพวกกลุ่มเทคโนโลยี ก็จะผ่อนปรนมากขึ้นนะครับผมแล้วก็อาจจะเป็นจังหวะนะ แต่ว่าก็หาจังหวะเข้าแล้วกันเพราะว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็มันก็ยังติดลบอยู่ ก็ เรารอดูก่อนแล้วกันครับผมว่ามันจะเป็นไง ก็ถ้ามีอะไร อัปเดตผมก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับผมก็ขอให้โชคดีกับการลงทุนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็พบกันใหม่กับคลิปหน้าสวัสดีครับ